พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ลำพูนครับเชียงใหม่เอ็กซ์ต้าคงต้องเปลี่ยนเป็นลำพูนเอ็กซ์ต้าแล้วล่ะครับ เพราะว่าเอ็กซ์ต้าจริงๆตอนนี้อยู่ที่วัดสันป่ายางหลวงนะครับ กรุณาถอดรองเท้าวัดนี้พิเศษครับรถเข้าไม่ได้แล้วต้องถอดรองเท้าก่อนด้วยนะครับ สวยมากๆ โอ้ทั้งโคมทั้งตุง นะครับ สวยจริงๆ น้ำหนักไปทางตุงมากกว่า สวยมากครับ เนี่ยฝั่งนี้สวยเว้ย เพราะเมื่อกี้มันย้อนแสงตรงนี้ชัดกว่า ใช่ครับ สวยสวยแล้วนี้ครับด้านในซุ้มประตูชัยบรรจุพระพันองค์นะครับ แค่ทางเข้าก็อลังการแล้วนะครับ วัดสันป่ายางหลวง นะครับก็คือยังอยู่ในเมืองลำพูนแต่ออก รอบนอกมาเล็กน้อยนะครับผม พระกิ่งพระเขียวโขงแล้วก็ รูปหล่อเจ้าแม่จามเทวีจากจอมจักรพรรดินีศรีหริภุญชัยนะครับ ขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมนิดนึงแต่ว่าด้านหน้าสวยมาก อืม นี่มุมนี้ก็สวยนะครับแล้วก็มุมนี้ก็สวยนะครับ โอ้โหแบบอลังการสุดๆ ที่นี่นะครับวัดสันป่ายางหลวง นะครับ อีกวัดหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะ ไม่ทราบหรือว่าไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่เขาจะเทไปที่ วัดพระธาตุหริภุญชัยเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ไม่ค่อยมีคนมาสักเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวโปรโมทให้รีวิวให้แล้วกันนะครับ ได้ครับได้ ด้านนี้นะอ๋อเป็นกุฏิวัดน่าจะไม่ได้ <laughs> น่าจะทางนู้นมากกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวออกไปทางด้านนั้นกัน ใช่ครับความอลังการมีอยู่จริง นะครับต้องที่วัดนี้ครับ วัดสันป่ายางหลวง ใช่ คงต้อง เดินเข้าไปสักหน่อย เพราะว่า ด้านนี้ก็สวย ใช่ เพราะว่าขืนผมว่าร้อนแย่ <laughs> เชื่อผม
ขอบคุณครับไม่ไม่ขอรองเท้าไหมเหรอ
นี่อันนี้โอ้โห ใช่ อื้อฮือสวยจริงๆเหมือนลอดซุ้มเข้ามานะครับอื้อฮือ มณฑปพระเจ้านั่งโกน นี่ครับ พระอุปคุตอื้อฮือ ใช่ๆ เยี่ยมชมวัด แดดแดดแรงมากๆต้องหามุมหลบสักนิดหนึ่งครับ อื้อฮือ สวยจริงๆครับอลังการจริงๆวัดสีขาวๆแบบนี้ อื้อฮือ นี่ครับพระรอด ใช่ครับพิพิธภัณฑ์พระรอดเก่าแก่ของหริภุญชัยและพระเครื่องสกุลลำพูนโอ้โฮ นี่ครับทางด้านนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับ โอ้โฮอันนี้ไม่ได้ครับห้ามถ่ายรูป คุณผู้ชมอยากดูเข้ามาดูเองนะครับห้ามถ่ายรูปนะ แต่ตรงเนี้ยได้ไม่น่ามีปัญหา เยี่ยมชมสักนิด วัดสันป่ายางหลวงเมืองลำพูนคือถ้ามาจากทางเชียงใหม่อะจะถึงก่อนตัวคูเมืองลำพูนด้านในเสียอีกนะครับ แต่ถ้ามาเกิดสมมติว่าถ้าอยู่ในลำพูนก็ ออกเมืองมาทางกลับมาทางเชียงใหม่ ใช่ นะด้านนี้ก็สวยนะครับ อื้อฮือไฟนี่อลังการสุดๆ โอเคนะครับ โหสีทองอร่าม สวยๆนะครับ โอเค โหสวย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับปิดเบรกครับ